ธนาคารกรุงไทยนะครับ เปิดให้จองซื้อหุ้นกู้บริษัท ช.การช่างจำกัดมหาชน บริษัทที่เป็นผู้นำด้านธุรกิจรับเหมาก่อสร้างและพัฒนาโครงการสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานระดับภูมิภาคอย่างมีคุณภาพและครบวงจรนะครับ โดยมีการเสนอขายหุ้นกู้ชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ ไม่มีประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้นะครับ เสนอขายต่อผู้ลงทุนทั่วไปสามารถจองซื้อได้เลยนะครับ จ่ายดอกเบี้ยทุกๆหกเดือน ออกเสนอขายหุ้นกู้จำนวน สี่ ชุดหลักด้วยกันนะครับ ซึ่งหุ้นกู้ชุดที่หนึ่ง อายุ สาม ปี อัตราดอกเบี้ยยังไม่เคาะคงที่นะ อัตราดอกเบี้ยประมาณการนะครับ สามจุดสาม ถึง สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ชุดที่สอง อายุ ห้า ปี อัตราดอกเบี้ยรอการประกาศ ชุดที่สาม อายุ เจ็ด ปี อัตราดอกเบี้ยรอการประกาศเช่นเดียวกัน แล้วก็ชุดที่สี่นะครับ ชุด อายุ สิบ ปีนะครับ อัตราดอกเบี้ยโดยประมาณการ สี่ถึง สี่จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ก็ ยังไม่ประกาศอัตราดอกเบี้ยนะครับ ที่แน่นอนนะ ก็รอหน่อยนะครับ อันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้นะครับ A ลบโดยบริษัททิสเรตติ้งจำกัดเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม สองห้าหกหก คาดว่าจะเสนอขายนะครับ วันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกหก เสนอขายหน่วยละ หนึ่งพัน บาท จองซื้อขั้นต่ำ หน่วยละ เอ่อ จองซื้อขั้นต่ำ หนึ่งแสน บาทนะครับ ทวีคูณครั้งละ หนึ่งแสน ซึ่งเป็นรุ่นที่ผู้ออกหุ้นกู้มีสิทธิ์ไถ่ถอนหุ้นกู้ก่อนครบกำหนดไถ่ถอน สามารถจองซื้อได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขา และทาง Money Connect นะครับ by Krungthai สอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 นะครับ คำเตือนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจในลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนการตัดสินใจลงทุน ทั้งนี้ผู้ลงทุนสามารถศึกษารายละเอียดได้จากแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้ที่ร่างหนังสือชี้ชวน ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ หมายเหตุบริษัทอยู่ระหว่างการยื่นแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างหนังสือชี้ชวนต่อสำนักงานกลต.ซึ่งยังไม่มีผลใช้บังคับ ดังนั้นข้อมูลจึงอาจมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงและการจัดสรรเป็นแบบ first come first serve นะครับ รายละเอียดเป็นไปตามเงื่อนไขการจัดจำหน่ายกำหนดร่างหนังสือชี้ชวนนะครับ ก่อนจากกันนะครับฝากกันไว้หน่อยข้อมูลดีๆจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาตรการป้องกันความเสี่ยงและปิดช่องโหว่ภัยทางการเงินทุกรูปแบบจะทำให้คุณนะครับปลอดภัยและก็ลดการสูญเสียนะครับเงินได้ทุกช่องทางเลยหนึ่งเลยนะครับข้อกำหนดงดส่งลิงก์ผ่าน เอส เอ็ม เอส อีเมลนะครับรวมถึงลิงก์ขอข้อมูลสำคัญเช่นชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านหรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งจะเริ่ม เริ่มกุมภาพันธ์หกหกนะครับเสร็จทุกแห่งมิถุนายนหกหกนะครับ ปิด เอส เอ็ม เอส นะครับและเบอร์ call center ที่แอบอ้างเป็นธนาคารปิดเว็บไซต์หลอกลวงหลอกลวงนะครับรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเสร็จแล้วทุกแห่งนะครับจำกัดหนึ่งบัญชีใช้งานกับ Mobile Banking ได้เพียงหนึ่งอุปกรณ์ต่อหนึ่งธนาคารเสร็จทุกแห่งมีนาคมสองห้าหกหกนะครับเพราะนั้นถ้าใครเจอลิงก์แปลกปลอม เอส เอ็ม เอส อีเมลนะครับขอข้อมูลสำคัญอ้างตัวว่าเป็นสถาบันทางการเงินต่างๆย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ลิงก์เหล่านั้น อาจจะเป็นลิงก์ของมิจฉาชีพห้ามคลิกห้ามกรอกข้อมูลห้ามให้ข้อมูลเหล่านั้นเด็ดขาดนะครับห้ามติดตั้งด้วยนะ เพราะนั้นห้ามติดตั้งเลยแล้วก็แจ้งเตือนบน Mobile Banking ก่อนทำธุรกรรมทุกครั้งและให้ผู้ใช้ประเมินการตระหนักรู้ต่อภัยทุจริตเป็นระยะนะครับซึ่งจะเริ่มเริ่มแล้วมีนาคมสองห้าหกหกเสร็จทุกแห่งมิถุนายนสองห้าหกหกปรับปรุงระบบการรักษาความปลอดภัยบน Mobile Banking ให้อัปเดตสม่ำเสมอจะช่วยลดนะครับการแฮ็กการเข้าไปนะครับ การที่มิจฉาชีพนะครับ รีโมทคอนโทรลเข้ามานะครับเริ่มกุมภาพันธ์หกหกเสร็จทุกแห่งมีนาคมหกหกยืนยันตัวตนขั้นต่ำนะครับด้วยสแกนใบหน้าเมื่อเปิดบัญชีแบบไม่ได้ไปสาขาเปลี่ยนวงเงินหรือโอนเงินมูลค่าสูงนะครับก็สแกนใบหน้ามันจะช่วยป้องกันอย่างน้อยนะครับถ้าเกิดมีใครรีโมท เครื่องเข้ามาที่ตัว ตัวมือถือนะครับ แล้วมันจะโอนเงินที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ยมันก็ต้องใช้ใบหน้าใช่ไหมถ้าเกิดเรารู้ทันนะครับ รู้ทันเราก็ไม่ให้ใบหน้ามันมันก็จะลดการสูญเสียวงเงินที่มีมูลค่าสูงนะครับกำหนดเพดานวงเงินการถอนการโอนสูงสุดต่อวันให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของกลุ่มผู้ใช้บริการแต่ละประเภทนะครับเริ่มกุมภาพันธ์หกหกเสร็จทุกแห่งมิถุนายนหกหกมันจะทำให้นะ คุณสูญเสียได้น้อยลงเรียกว่าจำกัดวงเงินความเสียหายจากที่เสียหมดบัญชีเป็นแสนนะครับอาจจะเสียแค่หลักพันอะไรประมาณนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ต้องมีสตินะครับทุกครั้งนะในการใช้บริการและจำไว้เสมอว่าธนาคารไม่ได้ขอข้อมูลส่วนตัวคุณผ่านทางโทรศัพท์หรือให้คุณติดตั้งดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันแปลกปลอมแอปพลิเคชันอะไรก็ไม่รู้นะครับหรือกดลิงก์เพื่อกรอกข้อมูลอันเนี้ย ธนาคารไม่มีแน่นอนเพราะนั้น อย่านะถ้าเจอพวกนี้ปิดทันทีอย่าไปสนใจนะครับแล้วก็เช็คให้ดีก่อนโอนหนึ่งในอีกส่วนหนึ่งที่หลายท่านนะครับก็ เรียกว่าก่อนโอนปุ๊บแล้วไม่ได้ดูชื่อนามสกุลดีพอนะโอนไปให้ใครก็ไม่รู้แล้วก็ต้องมานั่ง แจ้งความเพื่อ ขอเงินคืน เสียเวลาเพราะนั้นก่อนโอนเงินไปบัญชีไหน ดูชื่อนามสกุลให้ดีแล้วก็กดจำนวน ออกจำนวนเงินนะครับให้ดีนะอย่าระวังด้วยการกรอกศูนย์เกินไปนะครับเพราะนั้นมีสติทุกครั้งก่อนกดโอนนะครับและสามเรื่องที่ต้องรู้กับพรก.มาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีซึ่งมีผลบังคับใช้นะครับ หนึ่ง เมื่อถูกหลอกหรือมีเหตุสงสัยว่าตกเป็นเหยื่อให้รีบดำเนินการดังต่อไปนี้เช่นกรณีหลอกลวง call center หรือแอปแอปดูดเงินต่างๆนะครับ หนึ่ง แจ้งธนาคารทันทีผ่านเบอร์ศูนย์รับแจ้งเหตุฮอตไลน์หรือที่สาขาเพื่อให้ระงับเหตุชั่วคราว ช่วยตัดตอนเส้นทางทางการเงินได้นะครับ สอง แจ้งตำรวจอย่างรวดเร็วผ่านออนไลน์หรือท้องที่ใดก็ได้นะครับเพราะธนาคารระงับธุรกรรมชั่วคราวได้ไม่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมงโดยตำรวจจะแจ้งให้ธนาคารทราบเพื่อระงับธุรกรรมต่อไปก็จะช่วย เรียกว่า ระงับอย่างทันท่วงทีก่อนที่มันจะโอนเงินไปบัญชีม้าสองม้าสามนะครับ สองนะครับโทษบัญชีม้าและซิมม้าหนักขึ้นแล้วนะแค่โฆษณาซื้อขายก็ผิดแล้วนะครับเพราะนั้นใครที่โดนหลอกเป็นเหยื่อไม่ว่าจะไปเปิดบัญชีหรือยอมให้คนอื่นใช้บัญชีเงินฝากบัตรหรือ e-wallet นะครับเป็นบัญชีม้าหรือให้คนอื่นใช้ยืมใช้ซิมโทรศัพท์เพื่อนำไปใช้ในการทำทุจริตหรือทำผิดกฎหมาย ต้องโทษหนักขึ้นนะครับจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน สามแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ หรือใครโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อขายนะเป็นหน้าม้าซื้อขายบัญชีม้าหรือซิมโทรศัพท์จำคุก สองถึงห้า ปีและปรับตั้งแต่ สองแสน บาทถึง ห้าแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเรียกว่าโทษหนักขึ้น สาม หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกันได้นะครับหน่วยงานสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลเพื่อใช้ในการสืบสวนสอบสวนและป้องกันธนาคารนะครับแชร์ข้อมูลการทุจริตระหว่างกันโดยไม่ติด พี ดี พี เอ นะครับผลที่คาดว่าก็จะช่วยลดบัญชีม้าป้องกันและก็จำกัดความเสียหายได้ตำรวจ ดี เอส ไอ ปปง และหน่วยงานที่ได้รับอนุญาตนะครับตำรวจ ดี เอส ไอ ปปง ได้รับแจ้งข้อมูลทุจริตที่แลกเปลี่ยนกันได้นะครับช่วยเหลือให้รวดเร็วนะผลที่คาดว่าก็จะทำให้รวดเร็วขึ้นติดตามผู้ลงโทษ ผู้กระทำความผิดมาลงโทษได้ผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์โทรคมนาคมนะครับเปิดเผยและแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกันหรือเกี่ยวข้องกับหน่วยงานนะครับตำรวจ ดี เอส ไอ ปปง ช่วยลดจำนวนซิมม้านะครับซิมที่มิจฉาชีพเอาไปใช้ในทางที่ผิดนะครับไปเปิดแล้วก็ใช้ในทางที่ผิดป้องกันมิจฉาชีพการ เข้าถึงประชาชนนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับเป็นมาตรการที่ดีอย่างยิ่งนะครับที่จะช่วยป้องกันนะ ก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อย และใครมีเรื่องราวอะไรต่างๆ อยากจะให้แชร์นะครับ ยินดีเสมอมานะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีหุ้นกู้ต่างๆนะครับ ผมจะนำมาเล่าให้ฟังนะครับ ทุกท่านจะได้ทำความเข้าใจแล้วก็รู้ทุกข่าวสารนะครับ ที่ทุกข่าวสารทุกความเคลื่อนไหวแบบรวดเร็วที่สุดนะครับ ผมจะเล่าและออกคลิปทุกๆวัน ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ